อันนี้คือต้น
ธนนชัย
ธนนชัย
ใช้ส่วนไหนครับใบถ่ายพยาธิ
ใช้ใช้ส่วนใบครับ
ใช้ส่วนใบนั้นในการถ่ายพยาธินะครับต้มต้องเอาไป
ใส่พยาธิใช่ครับ เป็นใบ
อืม
ต้มทานนะครับ
ใช่ต้องไปต้ม
ใช้ใบใช่ไหมพี่
ใช่ต้นธนชัยต้น
ต้นธนนชัย
หลอกลวงไม่ใช่ต้นไม้หลอกลวงนะคนหลอกลวงต้นไม้ไม่เคยหลอกลวงใคร
นี่
<laughs>
<laughs>
นี่ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นธนนชัยครับ
ต้นธนนชัย
อ๋อเป็นสมุนไพรด้วย
มัด ใช่
สมุนไพรด้วยพี่เขาบอกว่า
อืม
สมุนไพร
ใช้ถ่ายพยาธิได้
ถ่ายพยาธิได้
อ๋อส่วนไหนใช้
แล้วแล้วแล้วต้มต้มเยอะไหมพี่เวลาเราต้ม
ก็ประมาณสิบถึงยี่สิบใบ
อ๋อใช้ใบมาต้ม
อ๋อ
อาบได้
ใบสดเลยใช่ไหม
ใช้อาบก็ได้รักษาโรคผิวหนังได้ครับนี่ใช่ครับ
ใบสด
เป็นยาสมานแผลด้วยครับ
ใบสดใบสด
ดื่มทุกวันหรือเปล่า
ต้นชัย ไม่ไม่ทุกวันแล้วครับคือตอนตอนก่อนนอน
อ๋อก่อนนอน
อ๋อ
เพราะก่อนนอนเพราะตอนนอนพยาธิจะวิ่งไอตูด
อ๋อ
ใช่ครับ
ต้มกินอยู่กี่
พยาธิจะชัยตูด
ใช่
วันมันเหรอ
ก็อาทิตย์เดียวครับ
อ๋ออาทิตย์เดียว
สามวันนี้ก็เอ้ยสองวันสามวันเห็นผลแล้วตอนเย็นนะครับสามเย็นนี้เห็นผล
อ๋อ
อืม
แล้วครับ
นี่แหละครับ
นะครับ
สมุนไพร
อันนี้คือต้นธนญชัยนะครับ
ต้นธนนชัยสรรพคุณเล็กๆน้อยๆนะครับ
คือเนี่ยวัวควายเขาจะกินเนี่ยมั้ยวัวควายเขารู้เห็นไหม
สรรพคุณคือการ ถ่ายพยาธินะฮะ
วัวควายเขาจะรู้ว่าเป็นยาไหมครับเขาจะกิน
เขาจะกินเออใช่
ใช่เขาจะกินนะครับ วัวควายถ่ายพยาธิเขาจะรู้ว่าเป็นยาเขาจะกินนะครับ
นี่คุณสุชาติ
แสดงว่าไอ้ที่เขาบอกว่าโง่เหมือนควายเนี่ยคงใช้ไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
นะ
ฉลาดกว่าคนนี่ครับ
ควายหรือว่าสัตว์ต่างๆสังเกตดูนะฉลาด
แต่มันพูดไม่ได้แค่นั้นเอง
คือธรรมชาติของเขามันมันมันรู้เอง
กว่าคน แม้กระทั่งสุนัข
ใช่ครับ
แม้กระทั่งกระรอก
ด้านหลังเนี่ย
ใครบอกว่าโง่เหมือนหมาผมบอกไม่ใช่
สวยครับ
คือ
สุนัขนี่เก่งแล้วก็รักษาตัวเองได้ด้วย
สรรสร้างให้เรา
ใช่ครับ
แม้
ใช่
ดู
กระทั่งเขาป่วยเขาไม่สบายเขายังไปกินหญ้าได้อะ
ใช่
เออเป็น
แล้วรู้ด้วยว่าหญ้าตัวไหน
แล้วแล้วเห็นไหม
อย่างน้ำกัดเซาะมา
คนว่าคนว่าสุนัขเนี่ยเป็นอะไรนะเป็นไอพิษสุนัขบ้าได้
อืม
แต่ว่า
อ่ะลองถือให้หน่อยสิจะถ่าย
แต่ว่าแต่ว่าเขาเลียแผล
เออ
ทำไมเขาหายไวล่ะ
เออใช่เนี่ยดูสิ
แต่ว่าคนต้องใช้ยาทาใช่ไหมครับแต่ว่าสุนัขเนี่ยเลียแผล
ถูกต้อง
ทำไมหาย
เขาหาย ใช่แค่อาทิตย์เดียวแผลเขาจะติดแล้ว
อืมนะ แล้วก็หายเลยนะครับ
ให้ขาดยาเนี่ยเขาเลียอาทิตย์เดียวหาย
อืมโอเคนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่านี่แหละครับเพราะว่าไอ เขามีเขาในในในน้ำน้ำลายเขาเนี่ยเขามีสรรพคุณตัวยาของเขาเหมือนกัน คนสมัยอันนี้ผมไม่ได้คุยนะครับคนโบราณอันนี้เรื่องจริง
นะครับก็ ฝากไว้ นะครับ